สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนก้อนคลัตช์ รถ Yamaha N Max นะครับผม คันนี้นะครับ รถคันนี้ก็ คลัตช์ลื่นนะครับ วิ่งไม่ออกออกตัวสั่นครับ หน้าคลัตช์มันลื่นนะครับผม ทำให้การเกาะตัวไม่ค่อยดีครับ เราก็เลยสั่งซื้อ ไอ้ก้อนคลัตช์ตัวใหม่มาครับผม ตัวหนาครับ เป็นคาร์บอนนะครับ เนื้อแข็งมากนะครับ เกาะยึดเกาะกับจานคลัตช์ได้ดีมากนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวจานคลัตช์กัดลายมาแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่กันนะครับผม ที่ใส่ก็ไม่ยากครับ เรียงไปทีละชั้นนะครับผม ใส่ทีละก้อน แล้วก็เกาะสปริงครับ แล้วก็ใส่ แป้นรองนะครับผม แล้วก็ใส่ คลิปล็อกนะครับ คลิปล็อกสามตัว ก็เรียบร้อยแล้วก็ มาใส่ เข้ากับโมเลนะครับ ก็เรียบร้อยครับเราก็มาใส่ เข้ากับตัวรถนะครับ ก็เดี๋ยวรออะไรชุดชามหน้าก่อนนะครับยังไม่มา เดี๋ยว ทีมงานไปซื้ออะไรอยู่นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับผม